เอ้า ไปแล้วโดดไปแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่นะครับตัวแรก เกือบไม่ได้ กล่องอาจจะสั่นขนาด รุ่นครับรุ่นครับ เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นโตต่อไปเลยนะครับ อย่าเฝ้า ออกมา เก็บก่อน สวัสดียามเย็นนะครับ ผู้ชมทุกคน บรรยากาศตอนเย็นนะครับ หกโมงกว่าละ วันนี้เราจะมาตามหาวัตถุดิบของเรานะครับ นั่นก็คือ จิกกุ่งนะครับ หรือ จิ้งโกร่งหรือจิโปม แล้วแต่ภาษาถิ่นจะเรียกนะครับ อุปกรณ์ของเราก็ มี มีข้องนะครับ สำหรับเอาไว้ใส่ ไฟฉายคาดหัว แล้วก็ เสียมครับ เก็บบรรยากาศมาฝากก่อนนะครับตอนเย็นๆ เดี๋ยวพอมืดอีกหน่อย แล้วก็จะได้เริ่มหากันนะครับ ดอยนางนอนนะครับ เทือกเขาดอยนางนอนหรือดอยตุงนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ย้อนแสง อาจจะมืดไปหน่อย เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่ำๆเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ กับ จิกุ่ง ในค่ำคืนนี้ครับ ลุ้นตัวแรกไปพร้อมกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะเสียงค่อยไปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันตกใจนะครับ ค่อยๆย่องไปนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ไหนวะ เออดักแซบ ลุ้นตัวแรกไปพร้อมกันเลยนะครับ อาจจะใช้เสียงเบาหน่อย ค่อยๆย่องเข้ามานะครับ คลิปอาจจะมืด ขออภัยด้วยนะครับ โฟกัสที่แสงไฟกับปลายเสียมนะครับ เอ้า ไปแล้วโดดไปแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่นะครับตัวแรก เกือบไม่ได้ กล่องอาจจะสั่นขนาด รุ่นครับรุ่นครับ เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นโตต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ ได้ครับได้ นะครับ จิกกุงนะครับภาษายองของจิกกุง ภาษาไทยก็น่าจะเป็น จิ้งโกร่งนะครับ จิ้งโก่งหรือว่าจิ้งโกร่ง จิโปมบ่ ภาษาอีสาน เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปนะครับ ใกล้ๆนี่แหละ เก็บก่อน ตัวต่อไปเลย ใกล้ๆกันเมื่อกี้ โฟกัสปลายเสียมนะครับ ได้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  โอ๊ยโอ๊ยดีดมือ ได้นะครับ อีกตัวครับ หมันหมัน เก็บก่อนเก็บก่อน ตัวต่อไปเลยนะครับ ใกล้ๆกัน โฟกัสไปเสียมนะครับ ภาพอาจจะดิ้นหน่อยเวลา เวลาตังปึก ปึก ได้ได้ โอ๊ยเออดีมือ นี่นะครับ เก็บแป๊บนึง ลุ้นตัวต่อไปใกล้ๆกันอยู่ตรงนี้ ตัวต่อไปเลยนะครับ ไปเสม ปึ๊ก ได้ก็ ได้ก็ ห้ามบุญนะเว้ย ได้ได้ หัว ออกมา โอ้ขาพุด เออ ขาพุด โอ้โหพุดโหขาด รุ่นโตต่อไปเลยนะครับ กำลังสอหาเสียง อยู่ตรงใดปะ เสียงเจ้าเจ้า ต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไป ไปเสียมนะครับ ได้ก็ได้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  นี่ครับ จิกุ่ง เอาไปโคครับ เก็บใส่ของไว้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลุ้นตัวต่อไป ตัวต่อไปเลยนะครับ ได้ก็ เออ โหปุดไปละ รุ่นตัวต่อไปเลยนะครับ โอ้ โอ้ ได้อยู่ ดิ้นออกไป เกือบไม่ได้ เก็บไปก่อนนะครับ มอย อิดขนาด ต่อไปเลยนะครับ ได้เหรอ ได้ หนึ่งโต ชัดก่อนนี่ เก็บกันเดียวนะครับ รุ่นตัวต่อไปเลยครับ อยู่ในป่า อาจจะตังลำบากหน่อย ได้ก็ ได้อยู่ได้อยู่ เกือบหมดละ เออ รับเป็นต่างหาก นี่ครับ หากินยามค่ำคืน อาจจะลำบากหน่อย ถ่ายคลิปก็ลำบากหน่อยมือเดียวครับอ้าวสองมือ ถือกล้องมือหนึ่ง ทำภารกิจมือหนึ่ง เก็บไว้ก่อนนะครับ ลุ้นตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไป คนทำคลิปก็เหนื่อยละ เป็นโควิดหายมาใหม่ ปลายเสียมนะครับ ได้บ่ จะไปดีด เออ ขาลุด เอาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บไว้ก่อนแป๊บนึง ตัวต่อไปเลยนะครับ มา จะไปดีดมึง นะครับ จิกุ่ง เก็บไว้แป๊บหนึ่ง ลำบากหน่อย หายใจแทบไม่ทัน ตัวต่อไปครับ ติดติดกับตัวเมื่อกี้ ปลายเสียมนะครับ ได้ก่อนอ๋อได้ได้ได้ หัวห่ำขาดก็แล้วกัน นะครับ หนึ่งโต๊ะ เก็บที่ละแต้มละแต้มครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ตามเสียงไป ย่ำให้เบาๆที่สุด เห็นไหม อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง อย่านะเว้ย ออกอยากออกเย็น ออกมา ตัวละสองบาทห้าสิบนะครับ ทางบ้านผม เก็บไว้ก่อนนะครับ รุ่นต่อไป ต้องย่องไป ชึก เออ ดีขี้เขา ดีดินเขาตา นะครับ เก็บใส่ของไว้กำเดียว เดี๋ยวรุ่นตัวต่อไปนะครับ ข้างๆนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ โอ้ห้ามเข้าไป ตั้งต่อ ด้านนี้ค่ะ แต่นี่ก็เอาตัวนี้ก่อนก็ดีกว่า ขึ้นต้นไม้ ครับ เอามา เก็บก่อนเก็บก่อน จุ๊บ ได้ก็ ติดไหม โอ๊ย ได้อยู่ นั่น หัวเกือบแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน ยาวไปยาวไป ใกล้ๆนี่แหละ เออพระเพ แต่สกรรม ต่อไปเลยต่อไปเลย นี่จะหลอดไปไหน มา ออกมาซะดีๆ ชัดป่ะ โอเค เก็บก่อน ต่อไปต่อไป เออ ตักวิด เงียบที่สุด เบาที่สุด อย่าเฝ้า ออกมา เก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน เอา ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ออกมาสิ อย่าบุญเข้าไป ออกมา เออ จะดีอยู่กัน อีกหนึ่งแต้มครับ กำเนิดผมจะปิดคลิปไป สุดท้ายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่องต่อไปอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวสรุป ผลท้ายคลิป ที่บ้านนะครับ ว่า คืนนี้ จะได้กี่ตัว กล่องมูขนาด ขอปิดคลิปไว้ ตัวนี้แหละครับคลิปสุดท้ายเอิน เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะปิดคลิป ไปที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ไปสรุปผลที่บ้านนะครับ ภาพไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ากลางคืน สรุปผลงานท้ายคลิปสำหรับคืนนี้นะครับ กับการส่องจิกุ่ง ครั้งแรก ในปีนี้ เดี๋ยวผมจะแกะ ในข้อง เทใส่ใน ถังนะครับ ว่าได้กี่ตัวนะครับ คลิปการส่องอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ แล้วก็กล้องอาจจะส่ายไปด้วย เพราะว่า ถือเสียม มือหนึ่งถือ กล้องอันหนึ่งมันอาจจะสั่นไปนะครับบางภาพอาจจะ ไม่เป็นที่ สะดุดตาสะดุดใจท่านผู้ชมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเทลงไปนะครับว่าได้กี่ตัว ลงมากัน เออ อยู่ติดอยู่นี่ฮะลงมา ยิ้มก่อน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยข้อมือ ลงมา หมดแล้วกัน ไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับ จิกุ่ง ผลงานคืนนี้นะครับ ก็พอได้คั่วนะครับ คั่วใส่พริกแกง ตามสไตล์ของคนเหนือนะครับ ใส่หอมแดงเยอะหน่อยจะได้หวานๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เพื่อทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ น่าจะถึง ยี่สิบ กว่าตัว สามสิบ อาจจะไม่ถึงนะครับ ยี่สิบ กว่า คร่าวๆนะครับ นับลำบากเพราะว่ามันดิ้น ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ